มีคดีมรดกเรื่องหนึ่งนะครับ ครอบครัวนี้นะครับก็จะมีพ่อแม่ลูกเนี่ย แม่ได้เสียไปก่อนแล้ว แล้วก็เหลือพ่ออยู่นะครับ พ่อก็เจ็บออดๆแอดๆนะครับ ลูกคนโตก็คอยมาดูแลพ่ออยู่ตลอดเวลานะครับ มาดูแลคนเดียว ซึ่งก็มีลูกทั้งหมด4คนนะครับ ลูกคนโตมาดูแลพ่อเนี่ยครับ พ่อก็สั่งเสียไว้นะครับว่าเมื่อพ่อตายแล้วนะครับ พ่อก็จะยกทรัพย์มรดกที่มีให้นะครับ คือบ้านและที่ดินนะครับ ให้ลูกชายคนโตคนนี้นะครับ โดยที่ลูกคนอื่นๆนะครับ ก็อยู่แล้วก็รับทราบด้วยนะครับ ปัญหาก็ถามว่า เมื่อ พ่อนะครับสั่งเสียว่าจะยก มรดกนะครับ ให้ลูกชายคนโตเพียงคนเดียวเนี่ย ลูกคนอื่นยังจะได้รับมรดกอีกหรือไม่นะครับ เมื่อพ่อถึงแก่ความตายแล้วนะครับ ลูกคนเล็กนะครับ ก็มาฟ้องขอแบ่งทรัพย์มรดกนะครับ ซึ่งศาลก็ตัดสินมาดังนี้นะครับว่า เมื่อในระหว่างมีชีวิตอยู่ที่พ่อยกมรดกให้ลูกคนโตนะครับ โดย ยกให้โดยเป็นการสั่งเสียนะครับ ไม่ใช่การทำพินัยกรรมนะครับ แล้วก็ไม่ใช่การทำพินัยกรรมโดยวาจาด้วยนะครับ ซึ่งการทำพินัยกรรมจะมีสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ ก็ต้องเป็นไปแบบตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน ข้อความนะครับผมในรายละเอียดก็สามารถไปเปิดดูกันได้นะครับ ซึ่งศาลก็บอกว่าในการที่สั่งเสียนะครับ และลูกลูกทุกคนนะครับ รับทราบนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการทำพินัยกรรมด้วยวาจานะครับ ซึ่งเมื่อพ่อถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับ ที่ดินนะครับและบ้าน จึงเป็นมรดกนะครับ ตกไปยังกองมรดก ซึ่งทายาทโดยธรรมทุกคนก็คือลูกๆทั้ง4คนเนี่ย มีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของพ่อนะครับผม เมื่อพ่อถึงแก่ความตายไปแล้วนะครับ ลูกคนโตที่ได้รับการสั่งเสียยกมรดกให้นะครับ ก็ไปร้องขอต่อศาลนะครับ ตั้งตัวเองเป็นผู้จัดการมรดก และศาลก็บอกว่านะครับ การที่ ลูกคนโตนะครับ ในฐานะผู้จัดการมรดก จดทะเบียนโอนสิทธิครอบครองที่ดินพิพาท และบ้านนะครับ มาเป็นของ ลูกคนโตเองนะครับ ในฐานะผู้จัดการมรดก จึงเป็นผู้ครอบครองทรัพย์มรดกดังกล่าวแทนทายาททุกคน แม้ต่อมา ลูกคนโตนะครับ ในฐานะผู้จัดการมรดก ได้จดทะเบียนโอนสิทธิครอบครองที่ดินพิพาท มาเป็นของตนเองในฐานะส่วนตัวก็ตาม แต่ก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า ลูกคนโตนะครับ ได้บอกกล่าวไปยังทายาททุกคนว่าลูกคนโตนะครับ ไม่มีเจตนายึดถือที่ดินพิพาทอันเป็นทรัพย์มรดกแทนทายาทต่อไป ย่อมไม่อาจถือได้ว่า ลูกคนโตครอบครองที่ดินพิพาทและบ้านอย่างเป็นเจ้าของ การเสียภาษีบำรุงท้องที่ มิได้เป็นข้อสันนิษฐานหรือหลักฐานที่แสดงว่าผู้เสียภาษีมีสิทธิครอบครองที่ดินและบ้าน ที่ดินและบ้านพิพาท เป็นทรัพย์มรดกของพ่อ ลูกคนโตนะครับในฐานะมรดกจะต้องแบ่งปันแก่ทายาททุกคนนะครับ ดังนี้นะครับก็เป็นคดีนะครับที่ พ่อสั่งเสียยกมรดกให้ลูกคนโตนะครับลูกที่ได้ดูแลพ่อนะครับ ก็ ไม่ถือว่าเป็นการทำพินัยกรรมด้วยวาจานะครับก็นำเอาปัญหานะครับที่เคยขึ้นสู่ศาลนะครับมา เล่าสู่กันฟังนะครับผมจะได้เป็นข้อคิดนะครับข้อ ระวังนะครับในการที่จะ ยกมรดกให้ใครนะครับก็ต้องทำให้ถูกต้องตามแบบพินัยกรรมนะครับ คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ